สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนบ้านสำโรงหลวงดนรักวันนี้นะคะ ได้จัดวันกีฬาสีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมดูนะคะ ว่ากีฬาสีนี้ว่าจะมีอะไรบ้าง ชมกันค่ะ ไปค่ะ
6นะคะ ธงโรงเรียนเด็กชายณัฐวุฒิบุตรไมคือที่4เด็กหญิงพิชาดาเขียวขำชั้นประถมศึกษาปีที่4
สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า
เองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยงามยังน่ารักที่สวยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีคู่มา ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนสวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็กพริก10 เม็ดยังเด็ด เราเด็ดเกิน ไม่ชอบก็เชิญจีบต่อเลยจ้า รอคอยจนวันนี้ คือวันที่แสนสำคัญ มีเธอและมีฉันฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ขอแค่เธอทำวันนี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เธอหวัง จะคอยส่งใจส่งไปให้เป็นพลัง ให้เธอมีชัยกลับมา เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้ ชนะตามที่เธอฝัน ต่อให้เกมเป็นยังไง จะดีใจหรือเสียใจ ลุยเข้าไปให้สุดกำลัง เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้ หากแม้ล้มสักกี่ครั้ง จะคอยเป็นกำลังใจส่งให้เธอเป็นรางวัล จะคอยเชียร์เธออยู่ให้สู้ สู้ตาย Are you ready?